สำหรับขั้นตอนที่ 2 เด็กๆไม่สามารถอ่านให้คุณครูฟังตัวต่อตัวได้ ดังนั้นให้เด็กๆไปหยิบใบงานแล้วเปิดหน้าที่ 2 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีตัวหนังสือสีดำๆตัวหนาๆตรงนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตัวหนังสือเหล่านั้นให้เด็กๆฝึกอ่าน ฝึกอ่านอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพาไปสะกดค่ะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมตัวฝึกอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบใบงานมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะเด็กๆ คำสำหรับอ่าน คัดลายมือ และเขียนตามคำบอก กา กอากา กา กออากา จา จออาจา จา จออาจา ดา ดออาดา ดา ดออาดา ตา ตออาตา ตา ตออาตา บา บออาบา บา บออาบา ปา ปออาปา ปา ปออาปา อา ออาอา อา ออาอา จะปา จออะจะ ปออาปา จะปา จะปา จออะจะ ปออาปา จะปา จะปะ จออะจะ ปออะปะ จะปะ จะปะ จออะจะ ปออะปะ จะปะ กะดา กออะกะ ดออาดา กะดา กะดา กออะกะ ดออาดา กะดา กาดะ กออากา ดออะดะ กาดะ กาดะ กออากา ดออะดะ กาดะ จะ จะ จออะจะ จออะจะ จะ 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 จออะจะ จออะจะ จะ จะ บาจา บออาบา จออาจา บาจา บาจา บออาบา จออาจา บาจา ตาจะปา ตออาตา จออะจะ ปออาปา ตาจะปา ตาจะปา ตออาตา จออะจะ ปออาปา ตาจะปา อาจะปะ ออาอา จออะจะ ปออะปะ อาจะปะ อาจะปะ ออาอา จออะจะ ปออะปะ อาจะปะ เมื่อเด็กๆ ฝึกอ่านจนคล่องแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวครูแคทด้วยนะคะ ครูแคทเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถอ่านได้ และอ่านได้คล่องด้วย อย่างไรก็ตามครูแคทจะรอชมคลิปวิดีโอที่เด็กๆอ่านเข้ามานะคะ